กดเงินเสร็จแล้วกรุณาอย่าลืมบัตรนะคะ กดเงินเสร็จแล้วพูดเสียงดังมากแล้วตื้อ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 
เร็วๆตำกระเทียมกับพริกแล้วยังไงต่อหิวเพื่อนเราไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ย
อ้าวตัก
สวัสดีวันวาเลนไทน์นะคะเพื่อนๆ วันนี้แม็กกับปิงนะคะ หาเรื่องออกจากบ้านอีกแล้วนะคะวันนี้อยู่บ้านดีๆไม่ชอบนะคะ ชอบออกมาข้างนอก ไหนๆก็วันวาเลนไทน์แล้วใช่ไหม ก็เลยจะไปหาแฟนให้กับแพลงก์ตอนกระต่ายน้อยของเรานะคะเพื่อนๆ เพราะว่าคาปูก็มีแฟนมีลูกแล้ว ปิงก็มีแฟนแล้ว พิกซี่ยังเด็กอยู่ยังมีแฟนไม่ได้ แต่ว่าแพลงก์ตอนนะคะ มีแฟนได้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปหาแฟนให้แพลงก์ตอนกัน เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เราจะไปหาแฟนให้แพลงก์ตอนที่ไหน แล้วก็ แฟนของของแพลงก์ตอนจะเป็นสีอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะที่ ตลาดฟิชวิลเลจค่ะเพื่อนๆ
ทุกคนเราขับผ่านชานมไข่มุกอ่ะเดี๋ยวเราจะสั่งร้านชานมไข่มุก มันอยู่ข้างถนนแล้ว มันไม่มีชุมชนอะไรเลย
น่ากินเนาะชานมไข่มุกสองแก้วค่ะ
ตอนไปมาเนาะ
ฉันถามเขาว่าขายดีไหมเขาบอกว่าขายได้เรื่อยๆค่ะ
เดี๋ยวเรามาลองชิม อุ้ยอร่อยอยู่นืะ
อ ม
นะ
อร่อยมากเพื่อนๆ
เขาได้ยินอยู่ปิง อุ๊ยทำไมอันนั้นอร่อยกว่าอันนี้วะ
น้ำมันหมดเกลี้ยงเลยนะเพื่อนๆ ตอนนี้ เราอยู่ที่ปั๊มน้ำมัน แม็กกำลังไปกดตังค์นะ เป็นไงบ้างกดเงินได้ไหมที่รัก
กดตังได้จ้า แต่ว่าตู้กดเสียงดังมาก พูดแบบว่า
พูดว่าอะไรบ้าง
กดเงินเสร็จแล้วกรุณาอย่าลืมบัตรนะคะ กดเงินเสร็จแล้วพูดเสียงดังมากแล้วตื้อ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 
สงสัยมีคนลืมบัตรเยอะนะที่รัก
คนคนตรงตรงนั้นอะ ตรงตรงไอ้เนี่ยแม่ค้าขายของโดนหันมามอง พูดเสียงดังมาก ยี่สิบห้าร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อเจอกันที่ฟิชวิลเลจนะเพื่อนๆ เพื่อนๆตรงนั้นมันมีต้นอะไรก็ไม่รู้
ยางนา
ต้นยางต้นยางนายักษ์สวยมากมันเหมือนบอนไซญี่ปุ่นเลยตรงนี้อยู่ที่หน้าวัด ว่าหน้าวัดบ้านโป่งนะเพื่อนๆที่อำเภอบ้านโป่ง โพธารามบ้านโป่งเมืององค์มังกรไง
อยากมีต้นนี้ที่บ้านไหม
เออมันสวยเนาะ วัดสวยมาก เราถึงที่ฟิตเวลเลจแล้วนะเพื่อนๆก็จะเป็นอาณาจักรขายส่งพวกสัตว์แล้วก็มีพันธุ์พืชต่างๆนะเดี๋ยววันนี้เราก็จะซื้อพืชผักสวนครัวไปปลูกที่บ้านด้วยตอนนี้ที่มันมีปัญหาก็คือต้นมะกรูดเราอ่ะมันตายไปแล้ว เราเราต้องซื้อต้นมะกรูดไปเพิ่มแล้วก็ตะไคร้อ่ะ ก็คือยังไม่งามเลยที่ปลูกไปหลายสัปดาห์มันก็ไม่สวยเดี๋ยวเราไปซื้อไปเพิ่ม
กระต่ายล่ะ
แล้วก็ซื้อกระต่ายด้วยก็คือจะหาเมียไปให้แพลงต้อนเนาะไปเดี๋ยวเราไปเดินดูข้างใน
ใช่ ไกลข้างหน้า
เฮ้ยไก่อุ๊ยมีไก่ไก่หัวขน เธอไปดูไก่ไหม
พูดด้วยดิ
เธอสรุปแล้วเธอจะซื้อไก่ไหม
ไก่ไข่ไงฉันอยากได้ไก่ไข่
อ๋อ มันกินอาหารเม็ด เป็นแท่งๆอ่ะ
มันชอบกินเหรอ
เอออุ้ยตัวนี้ลุมกินเต็มเลย ไปอยู่บ้านเราไหม เดี๋ยวเราเลี้ยงดีๆเลยนะ ตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวร้อยยี่สิบ
ขอใช้คนละครึ่งนะครับ
ได้
ได้น้องมาแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราค่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับใช้คนละครึ่งไปก็เหลือตัวละหกสิบบาทเนาะก็เดี๋ยวเราจะเดินไปดู ผักสวนครัวฝั่งด้านนู้นเนาะ เธอดูงูนี่ดิโอ้ย จูก้าเหรอ
อืมทำอะไรอยู่
อุ้ยนกมันกอดกันนะจูจีมาก อุ้ยอ๋อนกคุ้ม
คุ้ม
นกขุม นกคุ้ม ลูกไก่สามสายอีเนี่ยไก่ไข่ไก่ไข่เป็นแบบเนี้ย
ฉันไม่มีที่เลี้ยงเลยยังไม่
ตัวละห้าสิบบาทไม่รู้ตอนไหนจะโต เดี๋ยวไว้ให้มีที่เลี้ยงเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาซื้อเนาะเบง เราอยากได้เหมือนกันเพราะว่าเราจะได้เก็บไข่ทุกวันเลย ถึงแล้วเพื่อนๆมีจะมีสาระแหน่ มะละกอแขกดำมะละกอนวลถั่วพูมะเขือเทศสีดาพริกจินดาฮอลแลนด์
ฉันอยากได้ต้นใหญ่ๆ
พริกกะเหรี่ยงโหระพา เอาอะไรอ่ะ จะเป็นใบมะกรูด ต้นผักหวาน ใบแมงลัก มะเขือเปราะ ผักชีใบเลื่อย ต้นแค แล้วก็ใบกะเพรา ร้านนี้เขาจะจัดเซตแบบว่าเจ็ดต้นหนึ่งร้อยบาท
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ฝากไว้แป๊บนึงหนูไปเดิน
ได้จ้าได้
เดี๋ยวเราเอารถมาใส่เลยดีไหม เพราะว่าเดี๋ยวขี้เกียจถือ ใช่ครับ เดี๋ยวเอารถมาใส่ เดี๋ยวเราฝากเขาไว้ก่อนนะเพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูฝั่งนี้จะเป็นพวกไม้ดอกไม้ประดับ
ไม้ผล
ไม้ผลที่แบบต้นใหญ่ๆสามารถแบบกินผลได้ จริงๆลงไว้สองปีก็น่าจะได้กินแล้วนะปิงเชื่อว่าไหม ทุเรียนเรามีแล้วนะ เราปลูกแล้วที่บ้าน
เธออยากกินต้นอะไรนะ
ฮะ ไอ้ลิ้นจี่อะ
วันนั้น มีไหมใต้สะพาน
แม่อยากกินลิ้นจี่มากเลยอะเพื่อนๆ เป็นคนชอบแบบรสชาติของลิ้นจี่มันจะมีความเปรี้ยวและความหวานนะ
เวลาไปร้านชานมไข่มุกก็จะกิน
เออ เวลาที่ไปร้านชานมไข่มุกส่วนใหญ่อะแม็กจะชอบกินลิ้นจี่กับไอ้ไอ้เนี่ยลิ้นจี่แล้วก็หรือหรือว่าเป็นวุ้นพวกลิ้นจี่อะ
บอกว่าเพื่อน
ลิ้นจี่โซดาชอบใครชอบกินลิ้นจี่เหมือนกันบ้าง
บอก
แม็กอะเป็นคนหนึ่งอะคนชอบมากอุ้ยเพื่อนๆต้นอันเนี้ยเฮ้ยสะเดาอ่ะสะเดาด่างสะเดาด่างนะเพื่อนๆไม่ค่อยเจอเลย วันนั้นอ่ะที่เราไปเอาหลังบ้านเรามันไม่ได้ด่างเนาะมันเป็นสีเขียว ใบดูดิเป็นลายหินอ่อนสวยมากเลย ขาวกับเขียวสะสมปนปนกันเนาะสวยมากเลย ดอกอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะดอกอะไรปิง
ดอกราชพฤกษ์ปะ
กาลาบะพฤกษ์ปะกาลาบะพฤกษ์ใช่ไหมราชพฤกษ์สีเหลืองกาลาบะพฤกษ์สีขาวใช่ไหมเก๋มาก สวยอะตัวนี้มีบอลเลมอนมีฮาวายเอียนพันนะแนนซี่ฝั่งนี้จะเป็นบอลแบล็กเมจิก
ฮาวายเอียนพันธุ์สวยเนาะ
เออนี่ฮาวายเอียนพันก้านเขาจะเป็นสีแดงๆชมพูชมพูหน่อยเนาะสวย ที่สวนก็ปลูกเหมือนกัน แต่กำลังกำลังโต ข้างในอ่ะ เป็นไม้ประดับหมดเลยอ่ะ สวยมากขนุนเท่าไหร่ครับ
สามร้อย
ขนุนสามร้อยคุณป้ามีอีกไหมมีต้นอื่นอีกไหม
นี่ค่ะ
อยากได้ต้นเล็กๆมีใช่ไหมครับ
ค่ะมีค่ะมีค่ะเยอะหลายหลายสายพันธุ์ค่ะ
มีนะ เดี๋ยวลองมาดูนะเพื่อนๆอุ้ยมีลูกแล้ว
มีลูกมีลูกแล้วหลายต้นเลยค่ะ
ตัวนี้ ครับ
อันนี้แดงสุริยานะคะ
ขนุนแดงสุริยาเหรอคะ
ขนุน ค่ะ
อ๋อเขาชื่อเขาว่าชื่อแดงสุริยานะคุณผู้ชม
สีแดงไงคะ ค่ะอันนั้นอันนั้นอ่าเขาเรียก
ใบหนาด
ใช่ค่ะใช่ใช่
คืออะไร
<laughs> ฉัน ฉันรู้เพราะว่า
กินลูกหรืออะไร
ไม่ใช่เหมือนเป็นไม้แบบเป็นสมุนไพรกันปอบกันผีใช่
ไม่ใช่ค่ะ เป็นไม้กัน ใช่ ค่ะ
ต้นใหญ่ไหม
ตามความเชื่อ
ใช่ค่ะ
ต้นนี้เขาก็จะเป็นพุ่มแบบนี้ปิง
จะเป็นพุ่มค่ะ
ขนุนเท่าไหร่ครับ
ขนุนต้นละร้อยจ้ะ
เอาต้นหนึ่งคุณป้าเลือกให้หน่อยได้ไหม
ค่ะ
สีทองทองนั่นต้นอะไรแม็ก
คุณป้ามีลิ้นจี่มีอะไรไหมลิ้นจี่พวก
ลิ้นจี่ลิ้นจี่เดี๋ยวนะ
อันนี้อะไรมังคุดหรือเปล่า ไม่แน่ใจ
อันนั้นต้นอะไรสีทองทองอ่ะ
อันนี้เหรอ อันนี้ต้นอะไรครับ
ต้นคะเนบค่ะ
คะแนบคือ
คะเนบดอกหอม
อ๋อ
แล้วก็ฝักมันอะไปคั่วทำเครื่องลาบได้
อ๋อเนี่ยนะคุณผู้ชม
ที่เห็นเครื่องลาบ สมุนไพรอะไรเนี่ย
เขาเอาไปทำเป็นเครื่องลาบได้
ค่ะแล้วก็ต้นเขาก็เป็นจัดสวนจัดอะไรได้
เออใบสีทองทองสวยนะ
ไม้ยืนต้น ลิ้นจี่มีค่ะ
อยากได้ลิ้นจี
เดินตรงไปมีต้น
่
ได้แล้วนะ
อะไรเยอะแยะหรอ
ได้แล้วนะคุณผู้ชม
ต้นอะไร
ต้นลิ้นจี่ ระวัง
ลำไยเรามียัง
ลำไยมีแล้วปลูกไว้ที่บ้านนะ
โอ้
เดี๋ยวเราขนุนไอ้ขนุน
ลำไยก็พันธุ์ดีนะคะ
ครับ เอานอนไว้ตรงนี้นะ
ยาวมากนะเพื่อนๆมาตรงด้านหน้าแล้ว แต่ถ้าไม่ซื้อต้นใหญ่แบบนี้ก็จะไม่พอกินนะต้น ที่เราซื้อมาต้นเล็กๆนะเพื่อนๆกินวันเดียวหมดเลย กินเก่งมากที่บ้านชอบกินเมนูต้มยำมาก ฉันอยากให้ที่บ้านเราอ่ะ มีแบบว่าต้นไม้เยอะๆมันจะได้ร่มรื่นร่มรื่นเพื่อนๆเคยเห็นเคยไปเที่ยวแบบ เคยไปเที่ยวพวกตลาดต้นไม้ไหมตามแบบ สนามหลวงสองหรือว่าตลาดบุญยงตลาดผาเงินนะเวลาที่เราเดินเข้าไป ในลานเขาอะ มันจะได้ฟีลแบบร่มรื่นร่มรื่นเขียวๆอะ ตอนนี้ที่บ้านเราอะมันเป็นแบบ พื้นที่เปล่าๆต้นไม้น้อยนะ อยากตอนนี้คือแบบว่า เราก็จะทยอยสะสมซื้อต้นไม้เข้าบ้านทีละเล็กทีละน้อยเนาะ
ใช่มันต้องใช้เวลา เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่อยากใช้เวลาเราก็ต้องซื้อต้นไม้ใหญ่ๆเลยมาลงพวกไม้ขุดล้อมมันเนาะจริงๆอ่ะมันมีที่ซื้อแบบถูกๆนะต้นละแปดร้อยเพื่อนๆแต่ว่าแม็กอ่ะไม่มีรถ กระบะไปใส่ก็เลยว่าเดี๋ยวจะถ้าไปซื้อก็ต้องไปเรียกรถลาลามูฟอะมาให้ มาส่งที่บ้าน เพราะต้องเตรียมตังค์ไปแล้วก็ไปเรียกที่นู่นเนาะให้เขาก็มาส่งที่บ้านได้ สะดวกอยู่นะแต่สำหรับคนที่แบบไม่มีรถกระบะ
ไว้แล้วหาหาเงินกันนะคุณผู้ชม
ฉันก็เป็นคนชอบปลูกต้นไม้แต่ว่าไม่ชอบรดน้ำต้นไม้เพราะว่ามันร้อนตอนเช้าแต่ถ้าเกิดว่ามีต้นไม้ใหญ่ๆอ่ะมันก็น่ารดน่าอยู่นั่ง ในต่างจังหวัดอ่ะส่วนใหญ่เขาก็จะมีต้นไม้ใหญ่ๆใช่ไหมแล้วก็ตอนกลางวันเขาก็จะมานั่งใต้ร่มต้นไม้เพราะว่าต้นไม้อ่ะมันจะคายออกซิเจนในตอนกลางวันมันจะเย็นมาก
เราเคยอยู่บ้านเก่าอ่ะเราปลูกต้นไม้ไว้รอบบ้านอ่ะแบบร่มรื่น
เออมัน
แต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้ทำช่อง YouTube ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปอะไรไว้เนาะ ก็เลยอยากพอย้ายมาอยู่ที่เนี่ยก็เลยอยากจะ ให้มีบรรยากาศแบบนั้นนะที่บ้าน ที่บ้านหลังนี้ก็เลยแบบว่า ขยันซื้อต้นไม้มาปลูกนะเพื่อนๆ ปิงต้องขอโทษด้วยนะปิงพูดไม่ค่อยชัดนะเพราะว่า เป็นแผลร้อนในที่ลิ้นนะมันลิ้นมันแข็งอ่ะมันพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะ
มันก็จะเจ็บเจ็บเจ็บแบบนี้นะ
เป็นกำลังใจให้ปิงด้วยนะคะโดยการกดติดตามแล้วก็กดไลค์คลิปนี้นะคะ อาหารคาปูหมดแล้วด้วยไหม
เออซื้อไปเลย เราไปเอาหยิบผัก เนื้อไก่เรายังเหลือเยอะอยู่เลยในตู้ แตงโมแห่งความรัก มีอีก
กระต่ายกินหญ้าหมดแล้ว
มีอีกตัวหนึ่งมาแล้วจ้า นี่เห็นไหม มาดูน้องแล้วเร็ว มาดูน้องแล้วมาดูน้องกระต่ายแล้วเร็ว ว้าย มี วันนี้วันวาเลนไทน์นะ เราก็จะได้จำได้ว่า เออเขามาวันวาเลนไทน์เนาะ สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจที่มอบแด่เธอ มาแล้วค่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
แล้วนะเพื่อนๆ
การสี่ชั่วโมง สวัสดีรอบเย็นจ้าคุณผู้ชม
สวัสดีรอบค่ำค่ะ
สวัสดีรอบค่ำค่ะ
จะสี่ทุ่มแล้วค่ะหิวข้าวมากค่ะ
อันนี้เราก็ทำส้มตำแล้วก็ผัดกิมจินะ ที่แบบว่าเรา เนี่ยกิมจิมันมันมันได้ที่แล้วเนาะ อันนี้ส้มตำตำอะไรปิง
พูดเลยค่ะหิว
ตำปลาอาช้อมซ่อม เดี๋ยวเรามาทานข้าวกันนะคุณผู้ชม หิวเนาะหิวมาก
ขอตัวไม่พูดเยอะนะคะวันนี้หิวมากค่ะ
อืมเอาโทรศัพท์มาถ่ายนี่ให้หน่อย จะเอาไปทำเป็นหน้าปก ไม่พูดเยอะนะคะ หิวแล้วค่ะ อิอิตาราคิมัส พูดเป็นไหม อิทาราคิมัสค่ะแปลว่า กินแล้วนะคะ
เขากินนี่ดิ
อืม อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไร
หือกล้วย
อะไรนะ
หือกล้วย
หีกล้วย
หือกล้วย
หือกล้วย อืมอืม อืมอุ้ยอร่อยเนาะ ถึงว่าเธอเคยกินใช่ไหมเธอทำไมถึงซื้อ ขออนุญาตใช้มือจ้า รู้สึกว่ามันไม่ถนัดมันสูง
ว่าใครอ่ะ
ว่าคุณผู้ชม อืม มีความเปรี้ยวกลมกล่อม ปลาร้าด้วย เครื่องเราก็จะมี อะไรนะ ผักกาดดอง หือกล้วยอร่อยนะ ใส่นี่ด้วยนะคุณผู้ชม หมูยอ อร่อยมาก เหมือนซื้อเลยอะ ขนมจีนก็ลวกเอง เพราะว่า ซื้อแบบแห้งมามันเก็บไว้ได้นานกว่า ถ้าเกิดซื้อแบบเป็นเข่งมา วันเดียว กลับไปก็ไม่ได้กินอีกแล้ว มันเน่า ซื้อแบบแห้งแล้วก็เอามาลวกเอาเหมือนมาม่า จะได้กินได้นาน เค็มจีเปรี้ยวกำลังดี มีความเป็นเพชรเป็นเป็นพริกเกาหลี แล้วก็ใส่หัวหอมไปด้วยนะคุณผู้ชมอร่อยมาก อืม จะบังคุณผู้ชมไหม ให้คุณผู้ชมไม่เห็น
ไก่ผัดกิมจิรสชาติเหมือนไก่ผัดน้ำพริกเผานะเพื่อนๆ
คล้ายๆกันแต่ว่าเขาจะมีความเปรี้ยวของกิมจิแล้วก็มีความขิง มีขิงเพราะว่ามันเป็นส่วน ส่วนประกอบของ ส่วนประกอบของกิมจิ แล้วก็มีความเปรี้ยวมันก็คือกิมจิอ่ะ มันจะเหมือนไก่ผัดน้ำพริกเผาได้ยังไง เมื่อคืนนอนตีไหนปิง
จำไม่ได้
ตั้งโด เอาจุดที่ตั้งโดเอา
พูดอะไรทะลึ่งทะลึ่งมาก
อวัยวะเพศตั้ง อะไรคะหนูพิกซี่ กินอิ่มแล้วอ่ะ
ก็บอกแล้วไม่ต้องหุงข้าวกินอันนี้อย่างเดียวก็อิ่ม
เธอว่ากินมื้อเดียวจบเหรอนอนหนุนตีสี่ ไม่จบ แต่ดึกๆเดี๋ยวนู่นแหละดึกๆแล้วก็มานั่งกินต่อเพราะว่าตัดคลิปยาวมากน่าจะถึงตีสอง คลิปกี่นาที
ไม่รู้ค่ะ
แล้วแต่อารมณ์คนตัด ยิ้มเยอะๆหน่อยเปียงคุณผู้ชมบอก
คลิปกี่นาทีไม่ได้ขึ้นอยู่กับอารมณ์ฉัน แต่ว่าขึ้นอยู่กับความสนุกภายในคลิป ถ้ามันอ่อมฉันก็ตัดตัดเนี่ยเฉพาะส่วนที่มันสนุกลงไป
เปียงยิ้มเยอะๆคุณผู้ชมบอก
กินข้าวอยู่ค่ะ จะให้ยิ้มอะไรไม่ได้ประกวดนางงามอยู่
ยิ้มเลย
จะให้ยิ้มอะไร
กินข้าวก็ยิ้มได้ อร่อยจังเลยทำให้ชีวิตให้มันมีความสุขเนาะโลกบวก ยิ่ง positive ก็คนดูเขาก็จะรักเรา อะไรกินข้าวอยู่เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวไปหานะ อันนี้สีแดงเหมือนเนี่ย
ฉันเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายค่ะ เพราะว่า โลกมันสอนให้ฉันเป็นคนเป็นมองแบบนั้น
โลกสอนให้ฉันมีความสุขกับการใช้ชีวิต
ไม่จริง
จริง
บางวันเล่น อาร์ โอ วี ปุ๊บ เคลี้ยงโทรศัพท์กัดโทรศัพท์อย่างเงี้ยทุกคุณผู้ชมไม่เห็นหรอก
โอ้ย
ไม่ได้เห็นมุมนั้นหรอก
เอาอันนั้นคือในโลกไม่ใช่โลกความจริงไง อันนั้นโลกของเกมถ้าเราออกมาเราก็จะเป็นแบบนี้
หัวร้อนปุ๊บนะเป็นอีกคนละคนเลยขว้างโทรศัพท์ทิ้ง
เรามาอีกเรามาก็เราก็เป็นมีความสุขเหมือน
ขว้างไอโฟนทิ้งจอแทบแตก
ใครไม่เป็นบ้างใครไม่เป็นบ้าง
ฉันไม่เป็นค่ะ ฉันไม่เคยหัวร้อนขนาดนั้น
เพราะว่าไม่เคยเล่นไงแต่ว่า
ฉันเล่นค่ะ
ไม่ไม่ได้เล่นเล่นนิดๆหน่อยๆนานแล้ว
ปิงเล่นค่ะปิงเคยเล่นแล้วก็เคยแพ้
แล้วก็แล้ว
หัวร้อนก็แค่ด่าแต่ไม่เคยขว้างโทรศัพท์ทิ้ง
ก็คือแบบ แล้วแล้วแล้วก็ร้องไห้เหมือนเด็กคนนั้นอะเล่น อาร์ โอ วี ในคลิปเด็กร้องไห้ เด็กร้องไห้เพราะว่า มีทีมข้างในโง่ ด่าเพื่อนร่วมทีม ไม่มาช่วยอะไรแบบเนี้ย
เวลาแบบ โดนฆ่าใช่ไหม ก็ชอบพูดว่า ไม่คิดจะมาช่วยกูบ้างเลยเหรอวะ อะไรแบบเนี้ยชอบโทษคนอื่นอะ
สวัสดีครับลาไปแล้วนะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้แล้วเราทานข้าวอิ่มแล้ว ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับมีอะไรเดี๋ยวจะอัปเดตอีกทีหนึ่งนะกับเกี่ยวกับน้องอันนี้อ๋อยังไม่มีชื่อเลย อยากจะให้เพื่อนๆตั้งชื่อให้
วันนี้ วันนี้ปิงกับแม็กไปซื้อกระต่ายตัวใหม่มาเป็นแฟนให้กับแพลงก์ตอนนะเพื่อนๆ น้องกระต่ายตัวตัวสีน้ำตาล ที่เห็นในคลิปอะค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆช่วยกันตั้งชื่อเข้ามาหน่อยนะคะ คอมเมนต์ชื่อเข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยว่าจะให้ชื่อว่าอะไรเพราะอะไร
อืมนั่นแหละเนาะ
เราจะเลือกทั้งหมดหนึ่งชื่อที่ถูกใจเรานะคะเหมือนเดิม แล้วก็ ชื่อไหนที่ตั้งได้โดนใจได้แปลกโดนใจเรานะคะ เราไม่เอานะคะ ชื่ออีดาอีแดงเราไม่ชอบ ขอชื่อแปลกๆ เราจะเลือกหนึ่งชื่อ แล้วก็
แปลกๆเก๋ๆนะคอมเมนต์มาได้เลย
แปลกๆเก๋ๆนะ คอมเมนต์ได้เลย
เดี๋ยวจะเอา
ก็
รางวัลให้
เราจะเลือกหนึ่งคนที่ถูกใจเราแล้วเราก็จะแจกต้นไม้เหมือนเดิมหนึ่งต้น
จ้าติดตามคอมเมนต์มาเยอะๆนะรอรออ่านอยู่นะเพื่อนๆ
วันนี้ก็ขอลาไปแล้วนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ แล้วก็ ช่วยกันกดไลค์กด ซับสไครบ์คลิปให้หน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราสองคนนะคะ ถ้าวันนี้พูดจาไม่น่ารักก็ขออภัยด้วยนะคะ เป็นเป็นตัวตนของหนูจริงๆค่ะ หนูไม่หนูไม่สามารถเฟกได้ค่ะ ถ้าถ้าคนจะรักหนูก็อยากให้คนรักที่ตัวตนของหนู หนูไม่อยาก หนูไม่อยากปลอมตัวเองอะค่ะ
ไม่ต้องบอกหรอกเนาะมันเป็นเรื่องจริงเพราะว่ามันพูดไม่เพราะมันพูดไม่ดีเท่าไหร่มันปากมันเป็นแบบนี้แหละมันเพื่อนไม่ต้องไปสูถือสาเขาเนาะส่วนมากเป็นคนแบบน่ารักงงวิ่งงงงิง
ส่วนแม็กเป็นคนน่ารักแต่ว่าเบื้องหลังเป็นคนอีอีสัอีอีสัอย่างเงี้ย
เข้ามาได้เลย เป็นบ้าเหรอไม่เคยพูดเลยสาบานขอให้ตายต่อหน้าไฟนี่เลยขอให้ตายตรงนี้เลย
เคยจะตบเคยจะกระทืบฉันอยู่
อันนั้นถ้าโมโหก็เป็นกันทุกคนผัวกับเมียออกข่าวบ่อยไม่เห็นหรอฆ่ากันเพราะอะไรล่ะ
เริ่มเริ่มแล้วเห็นไหมเริ่มแล้ว
ไม่ใช่มันเป็นเรื่องจริงเราก็ต้องบอกให้ทุกคนรู้ไง
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ไปแล้วเพื่อนๆสวัสดีจ้ายังจะกินข้าวต่ออีก สวัสดีคุณผู้ชมก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ
โอ้ยไม่ต้องบอกหรอก ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้พวกเราด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยล่ะกดกระดิ่งติ๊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 ง